จะมาแก้มือใหม่ แต่วันนี้เรานั้นจะมาวาดตัวละครของฉัน ไม่ใช่ริโตะกายกับ อีกคนนึงชื่ออะไรปะลืมละ วันนี้เราจะมาวาดเดเมียน ซึ่งขอบอกเลย ว่าเดเมียนนี่ฉันรู้สึกว่ากายน่าจะชอบเดเมียนนะ เพราะเขาเคยวาดกายแบบเดียวออกมาครั้งหนึ่ง ไม่ใช่เขาเคยวาดเดเมียนออกมาเดียวๆครั้งหนึ่ง คือฉันมีคนที่มีข้อเสียอย่างหนึ่งคือวาดสวยก็จริงนะ แต่ว่าฉันวาดตัวละครหน้าไม่เคยเหมือนเดิมสักครั้งอะแต่ฉันพอจำโครงหน้าได้อยู่ ฉันพอจำโครงหน้าได้อยู่นะ แต่ถ้าจะให้วาดแบบวาดให้เหมือนเป๊ะฉันจะวาดไม่ได้เว้ย คือมันเป็นอะไรไม่รู้อะคือฉันไม่เคยวาดหน้าตัวละครเหมือนเดิมสักครั้งเดียวเลย คือสาเหตุที่คลิปนี้เกิดขึ้นมาเพราะว่ามันมีคลิปลงด้วยแหละทำไมเดเมียนไม่ ปกติมันไม่ทำหน้าอย่างนี้ ประมาณนี้แหละ ขยับนิดหน่อย คือจะไปไวๆหน่อยนะ คือความรีบเลยแหละ
เพราะเราสอนวาดไปแล้วด้วย
อึบ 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 เออ ตัวของมันก็จะเป็นโครงๆหน่อย คือตัวของเดเมียนมันจะเป็นสี่เหลี่ยมอะ คือขอว่าแบบขี้เกียจนิดหน่อยนะ คือมันรีบอะ วันนี้เราจะมาแค่วาด แต่ลงสีนั้นไว้พรุ่งนี้ แต่ฉันจะไม่ปล่อยให้คลิปหายแน่นอน สำหรับพรุ่งนี้นะฉันมีคลิปลงแน่นอนแต่ไม่ใช่คลิปสอนวาดหรอกนะ เออไม่ใช่คลิปฉันคิดว่าคลิปต่อไปน่าจะเป็นคลิปลงสี แต่ว่าไม่ใช่พรุ่งนี้นะ แล้วก็ถ้าใครถามถึงการ์ตูนแล้วก็ อันนั้นเป็นเนื้อเรื่องในอนาคตนะ อันนี้เรื่องที่ทรอยรอยตอยอะไรสักอย่างมันคุยกับพ่อมันนะ เออมันเป็นเนื้อเรื่องในอนาคตนะ อะไรฉันก็แค่ชอบเล่นกับเวลาเท่านั้นเอง นายไม่รู้หรอกนะตอนฉันพูดอยู่นี่นายอยู่ในอนาคต และถึงฉันจะถามนาย และฉันก็ไม่ได้คำตอบอยู่ดี เพราะว่าฉันน่ะอยู่ในอดีตส่วนพวกนายนั้นอยู่ในอนาคตเกือบหมดเลย ไม่ใช่เกือบหมดสิแทบทั้งหมดเลย ไม่เชิงสอนนะเรียกว่าฉันมาวาดเฉยๆมากกว่า เพราะว่าฉันไปเร็ว ไปเร็วโคตรๆคือถ้าจะให้ฉันนั้นอธิบายก็คงไม่ทันนะ คือความรีบมันมาก่อน แล้วก็ฉันมีโปรเจกต์ด้วยนะ ชื่อว่าโปรเจกต์ Among Us นะ คือฉันจะทำเป็นเนื้อเรื่อง Among Us นะ มาหา Imposter โอเค แค่นี้จบคลิป ที่เหลือก็มาพาทัวร์ดีกว่า โห 3 นาที กูนี่ก็รีบเกิน <laughs> คลิปที่แล้วกูยังหาไม่หายเลย โอ้ อันนี้ในคลิปต่อไปวาดไปแล้วแต่ยังไม่ได้ตัด ไม่ใช่ยังไม่ได้วาดด้วยซ้ำ